มันแข็งหลายพี่น้องมันแข็งหลายมันอันอันเอามีดตัดเล็บตัดบ่ได้ <laughs> ปากมันแคบเนาะปากมันแคบมันตัดบ่ได้เอากรรไกรอันหนีบ โอ้ได้เสยเลยวะ ได้อยู่ ลุกขึ้นมาจากที่นอนยามมื้อเช้าพี่น้องลุกที่นอนยามมื้อเช้าก็มานอนเล่นอยู่หน้าบ้าน มานอนเล่นอยู่หน้าบ้านล้มวีวี เอาไม้ไว้ตะไลมา <laughs> ไว้ตะไลมา หลานเพิ่นนั่งสูบยาเพิ่น <laughs> เออ บัดนี้เล็บยาวหลายสิตัดเล็บให้บัดเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนเหี่ยวแล้วเปลี่ยนสายเหี่ยวแล้ว สิตัดเล็บใส่เลยบัดเนี่ยตอนนั้นสายนี่สิขุ่นถ้าประมาณสองอาทิตย์เปลี่ยนเทื่อนึงพี่น้อง ถ้าบ่ซั้นมันจะขุ่นเนาะนะ เหี่ยวใสดีอยู่ ปกติดีอยู่สุขภาพแข็งแรงดีอยู่อ่าคันเหี่ยวใสเราเบิ่งจากสีเหี่ยว นะ
อืมกล่องเกียร์พี่พี่
อืม ในเล็บตีนยาวหลายบ่ได้ตัดให้เดี๋ยวสิตัดเล็บตีน
พี่กล่องเกียร์ใช่พี่ โอ้ยกล่องเกียร์กัน
อันนั้นหมาประจำตำแหน่งนั่นกองเชียร์นั่น ช่วงย้ายบ่อยู่ตะจี้เหงาหงอยเด้อันอันอันแม่นเหงาเออ มันเป็นน้ำมันลงอันทางวันนี้มันอันอันนั่นหลายมันย่านหลายมันบ่กล้าไปนาอีกแหมเออบนน้ำหาอยู่ซั่นน้ำหาก็ก็หาอันนาหาคักก็หาคน
ได้ยินเสียงเขาเปิดเคียงไฟอยู่วัดแวเข้าวัด
เออ เออ ตุ้ย รู้จักความช่วงนั้นตัดขนมันเอาไปตัดขนมันได้เปียงนั่นน่ะแต่งขนมันเนี่ยนั่น มีกรรไกรอยู่ได้แม่นเบิ่งน้ำขามันเนี่ย อ่า อันตัดน้ำมัน ว่าเราก็สิตัดอันขนน้ำตีนน้ำหยังน้ำเทียนของอันนั้นของนี่ไปอันใส่เฮียนแหมอันบ่สนาสิมาปัดเฮียนให้ยายเด้อันจ้ำน้ำ เอามือจับออกเดี๋ยวมันสิอัน ตัดไอ้อัน มันเข้าบ่ล่ะ
ใส่รถขาว
อันกรรไกรก็เอาช่วงโคนๆมันตัดแหมเอาช่วงปลายๆมันบ่ค่อยเข้าเออเออนั่นน่ะเล็บให้มัน
บ่ขาว
บ่เข้าเด้ติบ่มีอีกอันหนึ่งติแม่ <laughs> บ่มีอันเข้า
นี่แหละของเชียร์
โอ้มันนั่นหลวมแม่นอีหลีมันบ่เข้า อืม อันนี้ก็เพิ่งสึกบวชอาทิตย์ก่อนน่ะพี่น้องที่บวชอาทิตย์ก่อนน่ะเพิ่งสึกแล้วบ่มีคิ้วพุ่นนะบ่มีคิ้วก็เลยเอาดินสอเขียนคิ้วให้เปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งคิ้วดูแม่น <laughs> แล้วสิลงเฮ็ดงานกรุงเทพเออก็เลยเอาสอเขียนคิ้วให้ก็เลยเอาให้เพิ่นไปไว้แต่เขียน <laughs> บ่มั่นใจเจ้าของบ่มีคิ้วพี่น้อง อันนี้ก็หลานเออเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเพิ่นลางานบวชลาจักมื้อ
ล่าเดือนหนึ่ง
ลาเดือนหนึ่งบวชเจ็ดมื้อ
มาเจ็ดมื้อ
นอกนั้นก็เที่ยวเล่นซะก่อน
เที่ยวเดือนกัน
เอาเขาคืออนุญาตให้ลาดีแท้
เอาว่าได้สารใหญ่เนาะ
เตี้ย บริษัทใหญ่ก็เลยอันนั่นอืม เลยบ่ได้ตัดผมซ้ำโอ้ยนั่นเนี่ยมันนั่นคุกคีมันเป็นคุกฝุ่นคุกหยังเนี่ยเข้ามาในบ้านอืม ตุ้ยเลยบ่ได้ตัดผมซ้ำติมึงอ่ะคนคมผมคนยาวเลยสิตัดเล็บให้ยายบัดเนี่ย
อันนี้จะไป
อืม อันนี้ก็ลุกขึ้นนั่งได้อยู่พี่น้องยามมันก็จับเก้าอี้จับรถนี่นั่งยามมื้อแลงก็มีกันคนที่เพิ่นดูแลแล้วเอาเข้าบ้านอันเดี๋ยวตัดเล็บก่อน เฮ้ย มันแข็งบ่นี่
บ่เล็บมือบ่แข็ง
มือบ่แข็ง
แต่กี้มัน
โอ้มีแต่เล็บแม่นเข้าเข้า
มันเข้าขาตีของอีจกอะ อีจกมันซื้อประจำไอ้ดวงใหญ่ใหญ่ซื้อ แหวนร้อยนะ
เที่ยวมืดเที่ยวแจ้ง อันปิดแมสอันพ่องแมสไว้ ว่าตาย
ตัดยามคืนพองหนีบเนี่ยหนังเลียดออกก็คือจะใส่จกกระทาน
น่ะบอกคนมานั่นเรียกอวยมา
อืม ให้ค่า แหน่อีจกมาให้ปลา เลี้ยงปลานำ
เป็นการแลกเปลี่ยน
อืม เลี้ยงปลานำ มันตัวใหญ่แล้วก็ดิ บอกเขาอี ตุ่มนะลงไปเอาพริกลุ้นลงไปไปสีเอาข้าวมากินนะ ไปซื้อมะพร้าวสีสาหาแดงแล้วก็ให้ไปกิน
อืมแข็ง อืม มันต้องแช่แต่ว่าคันมันบ่แข็งก็บ่ต้องแช่ดอกหวา
มันก็บ่แข็งปานใดดอกเล็บกูมันอ่อน เล็บอีพ่อแต่กี้นั่น
แข็งอยู่พี่น้อง <laughs> ลางเที่ยแข็งอันอันตัดก็สิบ่ อืม มันโกบอะนะมันโกบอะเนี่ยอันอันเนี้ย เข้าบ่ค่อยได้กรรไกรเข้าบ่ได้
มันบ่ทันมีเมียติบัดนี้
มันแข็งหลายพี่น้องมันแข็งหลายมันอันอันเอามีดตัดเล็บตัดบ่ได้ <laughs> ปากมันแคบเนาะปากมันแคบมันตัดบ่ได้เอากรรไกรอันหนีบ อือโอ้ได้เสยเลยว่ะ ได้อยู่ อ่ะโอ
เขาก็กินเหล้ากินนั่นล่ะแล้วบักอึ่งบักเติ้งสิว่า เมาเหล้ามาเว้ารัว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  เที่ยเลยมันมักกินเหล้า
ตัดเล็บได้กินข้าวกับอ้อมีปูพะนะพี่น้องเดี๋ยวหาข้าวมาสู่กินก่อนบัดนี้กินกับอ้อมีปู